สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้โน้ตก็สิมาร้องเพลงให้ฟังคือเก่านะครับชื่อเพลงว่าผัวเก่าเนาะมื้อนี้มาในแนวเศร้าๆจักหน่อยของอ้ายศร สินชัยนะครับม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็ลองฟังเบิ่งครับ หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อ้ายยังคิดถึง เหมือนเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันก้าวจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิ่มสิปา หากว่าบุญของอ้ายยังมี หากชาตินี้ได้พบพ้อหน้า อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อ้ายยังคือเก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีไผ ผัวเก่าคนนี้นั้น ยังอยากหวนมาเคียงใกล้ แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าน้องเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา ครับม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของโน้ตนำนะครับเนาะ ครูโน้ตลูกอีสานนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ